ครับความประทับใจของผมก็เหมือนกับกลุ่มอื่นครับแต่ว่าผมชอบกิจกรรมดูดาวที่สุดครับเพราะว่า บรรยากาศมันแตกต่างจากดูในเมืองมากครับก็ท้องฟ้ามันสว่าง แล้วก็ได้ดูกับเพื่อนๆครับสนุกดีครับ
อ่าค่ะเหมือนเหมือนกันกับคิงค่ะชอบกิจกรรมดูดาวที่สุดแต่ว่าติดตรงที่วันนั้นอ่าท้องฟ้ามันไม่มัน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 ไม่สดใสค่ะมันจะมีเมฆแบบเมฆอ่อนๆเป็นหมอกๆมาบังอะค่ะทำให้ เห็นดาวเป็นบางช่วงบางเวลาค่ะ แล้วก็ชอบกิจกรรมการเดินป่าตรงที่มันได้ลงพื้นที่จริงถึงแม้จะ ไม่ชอบแมลงหรือว่าทากมาเกาะตัวก็ตามค่ะ
ครับส่วนผมนะครับชอบ การเดินป่านะครับได้เห็น สัตว์ต่างๆครับเช่นกวาง เม่น ก็แมงมุมแล้วก็ทาก ครับ ก็เห็น พืชพืชไม้อย่างเช่น เถาวัลย์น้ำเถาวัลย์ งู เถาวัลย์งูเห่านะ ครับ
นี่ม หกทับหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เข้าเข้าค่ายดาราศาสตร์สิ่งแวดล้อมที่เขาใหญ่ศูนย์อบรม ศูนย์อบรมกรมป่าไม้ที่สองวันที่สี่มาเก้าสี่ชื่ออะไรกันบ้างลูก ชื่อณัฐการ
เจษฎากรครับ
เจษฎาพร น้องคุณอะไรลูก สุขสุขกลาง
โลกาครับ
อัฐวีบัวยฤทธิ์
ครับ
วลิศลาเปลี่ยนพิมาย
ครับโอเคก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ